สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยเนาะที่ไม่ได้เห็นพวกเราอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ใน ที่ที่เป็นธรรมชาติมากนักนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาที่ Decathlon นะคะ เพื่อจะมาซื้ออุปกรณ์ไปเดินป่าทริปหน้านะคะ เพราะว่ามันมีของหลาย ๆ อย่างเลยที่เราอ่ะจะต้องซื้อเพิ่ม อย่างเช่นแบบเต็นท์สำหรับ ช่างกล้องของเราเนาะเพราะช่างกล้องยังไม่มีเต็นท์แล้วก็อาจจะซื้อ flysheet อันใหม่ แล้วก็ซื้อถุงนอน แล้วก็อาจจะมีอะไรแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ พวกเก้าอี้ camping อะไรอย่างเงี้ยซื้อทิ้งเผื่อไว้ เพราะเราอ่ะจะไปเดินกันแค่สองคน มันก็จะต้องซื้ออะไร support ไว้เผื่อกันเสียกันหายเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูเลยว่าเราจะซื้ออุปกรณ์อะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ โมนะคะจะมาเลือกจะมาเลือกเต็นท์ให้กับกล้องก็คือ จะต้องเป็นเต็นท์สำหรับสองคนเนาะเนาะ ก็จะมีแบบแบบราคา หนึ่งพัน บาท กับแบบราคาหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งโมไปดูความแตกต่างมาละ ราคา หนึ่งพัน บาทกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอะมันแตกต่างกันที่หน้าต่างของของอากาศที่ถ่ายเทอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยอะจะมีสองหน้าต่างเหมาะกับสำหรับแบบฤดูร้อน เพราะว่าอากาศถ่ายเทได้ง่าย แล้วก็หนึ่งหน้าต่างเนี่ยน่าจะเหมาะกับการที่เป็นฤดูหนาวมากกว่าที่แบบสร้างความอบอุ่น อากาศจะได้ไม่ต้องเข้ามาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาอันนี้เนาะ เอาอันนี้โอเค น้ำหนักนี่น่าจะประมาณ สักสองกิโล ครึ่งได้นะคะ ก็ หนักพอสมควรแต่สมกับราคาเนาะ แต่ถ้ากางออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสำหรับสองคน นอนสำหรับคนเดียวก็สบายๆเลยค่ะเอ่อถ้ามีถุงนอนเนาะ ถุงนอนนี้ก็จะนอนได้หนึ่งคน แล้วก็อีกหนึ่งคน แต่ถ้าเราไป ถ้าเราไปสำหรับ ถ้าเราไปคนเดียวอะง่ายๆ แต่เรานอนสบายเลยนะ อย่างเงี้ย เอาวางรองเท้าก็ได้ ข้างนี้ก็เอาวางกระเป๋า แล้วก็ตรงนี้ก็แบบ มีมุ้งกันอย่างนี้ แล้วก็มี กันอีกรอบกันน้ำอย่างเงี้ย จากที่โมไปดูรีวิวมานะคะ ตัวนี้กันฝนได้กลางๆ แต่ก็ถือว่าดีค่ะในในราคานี้ก็คือสมเหตุสมผลแล้ว แต่หนักไปหน่อยแอบหนักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าชิ้นอื่นกันเลย ต่อไปที่เราจะซื้อเนาะก็คือนี่เลย เก้าอี้สนามราคาถูก อันนี้นี่มันจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท นี่หนักๆ เอาไว้แบบ ทำอาหารนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้มีแบบเก้าอี้แบบเดียวนะคะ แบบมีหลายแบบให้เลือกเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะเอาอันนี้สองตัว เพราะว่าโมยังไม่มีรุ่นนี้นะคะ โมก็จะเอารุ่นนี้ไป หนึ่งตัว ของโมแล้วก็ ของกล้องหนึ่งตัวนะคะ นี่ แล้วก็เพื่อนโมนะคะ ฝากซื้อรุ่นคลาสสิกรุ่นฮิต ที่ทุกๆคนฮิตกัน นั่งสบายมีที่วางแก้วน้ำให้ มีพนักพิงให้ โอเค แข็งแรงเหล็กทนมาก เหล็กหนามาก จริงๆ ยอมรับเลยอันนี้ หนึ่งอัน ไปดูของชิ้นต่อไปที่อยากได้คือต้องจะซื้ออะไรนะ ถุงนอนใช่ไหม ไปดูถุงนอนกันค่ะ ตามมาค่ะ นี่ ถุงนอนจะมีหลายแบบหลายราคานะคะ แต่ละราคาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า อ่า มันจะมีอยู่บอกบอกเนาะว่า อ่า อันนี้อุณหภูมิยิ่งต่ำลงเรื่อยๆ อ่า ความหนาของของ ถุงนอนนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะบอกประมาณว่าถ้าอ่าสามารถ เอ่ออยู่ในอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่ได้อย่างเงี้ย สามารถอยู่ในอุณหภูมิสูงต่ำสุดก็คือ สิบห้า องศา ต่ำสุดก็คือ ยี่สิบ องศาประมาณนี้คร่าวๆนะคะ อันนี้ก็ราคาถูกสุด สี่ร้อย เราไปหน้าฝนมันไม่หนาวมาก แล้วก็มันมันไม่หนามากด้วย เราสามารถแบกได้ก็อันนี้ก็น่าจะพอโอเค วันนี้เราก็จะสอยไปหนึ่งอัน ก็อยากได้สีอะไร เอานี้นะ ของดีเลย เราก็อยากได้ อุ้ยหนามาก อุ้ย อยากได้ว่ะ อยากได้อันใหม่ เงี้ย Decathlon ถือว่าเป็นของถูกและดีในระดับปานกลางแต่แล้วแต่ใครจะชอบเนาะว่าเขาจะชอบแบรนด์ไหนกัน แต่ซึ่งวันนี้เรามาตามงบของเราด้วย แล้วก็ของดีแต่ถูกด้วย ก็ต้องคิดถึง Decathlon ก่อน อันนี้ลบห้าองศาเลย แล้วก็ นี่เล็กด้วย อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันแต่เอาไว้ก่อน เพราะว่าเราไปหน้าฝนมันไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้น ถ้าเราไปแบบไปลอยแบบสูงๆ ค่อยว่ากันอีกทีไปตอนหน้าหนาวจัดๆ ต้องตอนประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะแบบคุณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าจะต้องเอาไป เราซื้ออะไรต่อดีนะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่โมอยากได้ก็คืออยากได้มากๆ ดูรีวิวมาเยอะมากๆ แล้วก็ดูในเว็บมาเยอะมากๆ ก็คือ flysheet เราต้องได้ flysheet flysheet ของเรา ทะแดงไซส์ L เอาไว้กาง เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน เวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ย หรือว่าไม่งั้นก็กางแบบบนเต็นท์เราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นี่เราอยากได้มาก สูงอยู่ที่สองร้อย แปดสิบห้าเซนติเมตรก็ประมาณสองเมตรกว่าๆกับสามเมตรนะคะ แล้วกว้างประมาณเมตรแปดสิบ แน่ ฮะหนึ่งอัน จุกๆ เพราะว่าเราอยากได้ เพราะว่าเราขอกล้องมานานแล้ว ที่จริงมีหลายไซส์นะคะ นี่เป็นไซส์ L เนาะ อันนี้ก็จะใหญ่กว่าอีก แต่ราคาก็จะอีกราคาหนึ่งอันนี้ก็ flysheet เหมือนกัน นี่ กัน ยู วี เหมือนกันนี่ น้ำหนักสองกิโล เจ็ด สองกิโลสามนี่ warranty warranty ห้าปีด้วยนะคะ สินค้าที่นี่การันตีนานมากๆเลย ลืมบอกไปทุกคน อย่างเต็นท์น่ะ โมแอบไปเห็นในเว็บไซต์ เต็นท์การันตีสิบปี ถ้าจะไม่ผิดเก้าอี้การันตีประมาณแบบ สองถึงห้า ปีเลยนะ อย่างเงี้ย เอามาเคลมได้ น่าจะ ที่จริงอ่ะ โมอยากได้ไอ้นี้ด้วยนะคะ เป เอาไว้สำหรับไปป่าที่มัน ที่มันมีต้นไม้เยอะๆอะค่ะ ที่มันไม่ค่อยมีที่โล่งในการกางเต็นท์หรือว่าแบบ เอาไว้ตอนที่เราไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อยากกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย แบบ มันนานอะไรเงี้ย ใช้เปก็ดีนะ แล้วก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันเบา เพราะว่าเต็นท์อ่ะมันอาจจะน้ำหนักเป็นแบบผมสำหรับของโมใช้ Naturehike ใช่ไหมคะ เต็นท์ของโมน้ำหนักกิโลกับกิโลแปดเกือบสองกิโลเนี่ย คือแบบถ้ามีถ้ามีอะไรนะเปเนี่ยมันจะลดน้ำหนักไปแบบได้ได้เยอะมากเลย อันนี้น้ำหนักแค่กิโลเดียวเขาบอกแต่ที่จริงไม่น่าจะถึงนะ แล้วก็ จัดเก็บง่ายด้วยเอาใส่เข้าไปอย่างเงี้ยไม่เหมือนเต็นท์แต่เต็นท์บางรุ่นจะมีมุ้งกันน้ำกันฝน แต่ยังไงก็ต้องซื้อซื้อไฟชีทไปด้วยอยู่ดี โอ้ยลืมไปว่าเราต้องซื้อกระเป๋าใหม่ด้วยเนาะกล้องเนาะนี่กระเป๋า กระเป๋าแบบ เอ่อ hiking อะค่ะ เดินป่าเนาะมันก็จะมีแบบหลายแบบ มีหลายแบบก็คือมันจะแล้วแต่แบบอะมันจะขึ้นอยู่กับ น้ำหนักที่สามารถจุได้ คือเอ่อที่เห็นแบบใบเล็กสุดๆก็คือ สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตรไอ้สิบ ลิตร สิบห้า ลิตร ยี่สิบ ลิตร สามสิบ ลิตร สี่สิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร หกสิบ ลิตร อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป ส่วนของโมใช้ <laughs> เป็น หกสิบห้า ลิตร ซึ่งหนักมากๆ แต่ที่นี่มีเยอะมากๆ แล้วก็ถูกมากจริงๆ ตัวสีเหลือง อันนี้มันจุได้ สามสิบ ลิตรนะคะ ราคา สองพัน บาทโอ้ยถูก นี่ สามสิบ ลิตร นี่เรามาดูบ้านในข้างในด้วยว่ามีอะไรบ้าง นี่ มีที่ปิดตรงนี้เอาไว้ใส่ของที่แบบเราใช้บ่อยๆ อย่างเช่น อาจจะเป็นแบบของที่เป็นอุบิเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยาไฟฉายต่างๆ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ ส่วนมากเขาเวลาจัดกระเป๋าเนาะเขาจะของที่ใช้บ่อยๆไว้ตรงนี้ อ่า ข้างในก็แบบ นี่นี่นี่ อุ้ยชั้นเยอะอยู่นะ นี่มีชั้นข้างในด้วย สามารถ อุ้ยสามารถขยายซิปตรงนี้ได้ด้วย นี่สามารถขยายซิปตรงนี้ได้ด้วย นี่เปิดข้างๆเอ้ยขยายได้ นี่ที่สำคัญตรงตูด เราจะขาดไม่ได้เลย มันต้องมี rain cover rain cover นี่ rain cover นี่สีส้มน่ารัก น่าเป็นสีเหลืองน่าจะน่ารักกว่านี้เนาะ แต่สีส้มก็น่ารักเหมือนกัน เพราะว่าโมชอบสีส้ม มันก็มีหลายแบบ นี่ นี่ นะคะ <laughs> กำลังเลือกกระเป๋ากันอยู่เนาะว่าจะแบบจะเลือกเอาแบบรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นของกล้องนะ แก ฉันอยากจะให้เห็นสีเหลือง มันคือสีเหลืองโดนใจ สีเหลืองที่ฉันอยากได้ สีเหลือง จะบอกว่า ไม่ได้โฆษณาใดๆ ไม่ได้สปอนเซอร์จาก Decathlon นะคะ แต่มันถูกและดีก็เลยมาซื้อนิดนึง ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อสินค้าชิ้นต่อไปกัน ว่าเราจะซื้ออะไร ชิ้นต่อไปที่เราจะซื้อให้กล้องกันนะคะ ก็คือรองเท้า ชื่อ รองเท้านะคะ มันก็มีอยู่หลายแบบเนาะ มันมันถึงบอกว่า คนที่เราจะเดินเดินป่าเดินเขาอ่ะมันมีรองเท้าคู่เดียวไม่ได้ เพราะว่ารองเท้าบางคู่ รองเท้าบางแบบบางไทป์บาง อย่างเงี้ยมันจะมีแบบการตัดเย็บเนื้อผ้าแล้วก็การดีไซน์ที่ซึ่งไม่เหมือนกันเลยอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบนี้นะคะสำหรับความคิดโมเนาะ โม โมคิดว่าอย่างเงี้ยอ่ะมันเหมาะ มันมันไม่ได้หนามากมันมันเหมาะกับการที่เราเอาไปแบบ เดินตอนหน้าร้อน เพราะว่ามันมีรูระบายตรงนี้ให้ รูระบายตรงนี้ให้ เป็นรูระบายอ่ะตอนหน้าร้อนมันจะเหมาะมาก แต่ซึ่งจะบอกว่าใส่หน้าหนาวไม่ได้หรอ ใส่หน้าหนาวก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของเรา แต่มันอาจจะอ่าเย็นเย็นเท้าหน่อย ก็แล้วแต่ความชอบนะ แต่มันระบายดี เหมาะกับหน้าร้อน หน้าฝนอะไรอย่างนี้ค่ะ อันไหนจะเหมาะกับหน้าหนาว นี่มันก็จะมีแบบนี้อยู่ แบบเป็นหนังหัวปิดอย่างนี้ เหมาะกับหน้าหนาว เพราะว่าเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ตรงผ้าข้างในอ่ะมันจะหนากว่า แล้วถ้า เอามือสอดเข้าไปอ่ะมันจะนุ่มเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบแตกต่างกัน แต่ถ้าส่วนตัวโมแล้วใช่ไหมคะ โมชอบแบบรองเท้าแบบเป็นแบบแบบหน้าหน้าร้อนมากกว่า ไม่ชอบโคลสแบบอันใหญ่ ๆ แบบเนี้ย แล้วแต่วันนี้เราเราจะไปแบบหน้าฝนเราก็ต้องมาดูหน่อยว่าแบบเราจะเอาแบบแบบไหนไปดี แต่แบบนี้ก็ แบบหนังส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวแล้วโมไม่ค่อยชอบแบบหนังมันดูแลยากนิดนึง แต่แบบผ้ามันเอาไปซักไปจุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันสบายหน่อย แต่ถ้าแบบนี้ก็แบบโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันก็จะมาถึงข้อตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็แบบ อ่า cover เราดี แต่อันนี้เขาบอกด้วยนะว่าเป็น waterproof มีกันน้ำได้ หน้าฝนก็น่าจะได้อยู่ ถ้าโมแนะนำอะไรผิดไปนี่เตือนได้นะคะ แต่ที่โมพูดออกไปแล้วอ่ะ มันคือความความความรู้สึกส่วนตัวของโมเนาะ คือที่โมชอบเออแล้วก็โมตัดสินใจว่าเออ อันนี้มันควรจะใส่เหมาะกับตัวเอง เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ใต้เขาก็ดีด้วยนะ นี่ เอาไว้ขึ้นเขา นี่เกาะเขาดีมาก แต่ถ้าเป็นเจอหิน เม็ดเล็กๆก็น่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เราต้องลองค่ะ ไม่ลองไม่รู้ นี่สวยเด้อ ก็อยากได้อันนี้ ทำไมเท้าเล็กน่ารักจังเลย นี่ไงเขาบอกด้วยว่าผู้มีประสบ ผู้เริ่มต้น แล้วกูอยู่ตรงไหนอะ
อืม
อยู่ตรงนี้
กลางๆเนาะ
between
อืม
เฮ้ย match
เอ้ยพอดีเลย
matching
พอดีต้องทำไง
ฮะ
ต้องทำไง
พอดีต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ แบบคนแก่ไหม
รอบคอรอบคอ
แบบคนแก่ไปคนมาทุกวัน
<laughs>
I will try.
เราจะไปลองเลย
Yes, fitting room เนี่ย เมื่อกี้ไซส์เท่าไหร่นะสี่สิบสี่ใช่ไหม
อืม
ก็สี่สิบสาม นี่คุณก้องได้กางเกงแล้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ โมก็ได้หนึ่งตัวเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปว่าเราจะซื้ออะไรกัน ไปกันเลย มันกันร้อนมันไม่ได้กันน้ำอ่ะ Very good
Very good
อ่ะเหลืออีกหนึ่งชิ้น
ไปเลย ร้อยยี่สิบบาท
ถึงเวลาชำระเงินนะคะ ทั้งหมดนะคะ เจ็ดพัน เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบบาท เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าเราได้ของอะไร หิวข้าวค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปของวันนี้ที่เราซื้อกันว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง มีเก้าอี้สนาม อันนี้เพื่อนฝากซื้อเนาะ เก้าอี้สองอันเล็กไว้ตั้งแคมป์โมอันนึงกล้องอันนึงนะคะ เป้ใหม่ของกล้องเรานี่ อันนี้สี่สิบลิตรเนาะเพราะเราซื้ออันเล็กก่อนเพราะว่าในอนาคตกล้องอยากได้ที่มันสามารถใส่กล้องเก็บกล้องได้ด้วยเราก็เลยซื้ออันเล็กมาก่อนนี่ถุงนอนอุ่นๆ flysheet มีเต็นท์ค่ะสำหรับ two person แล้วก็เป็นรองเท้าใหม่ของจานกล้องนะคะราคาถูกเหมือนกันเนาะกล้องอันนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็จะมีกางเกงนะคะของจานกล้องกับของโมตัวนี้หกร้อยนะคะของผู้หญิง นี่นี่ก็หกร้อยอันนี้อ่าแห้งไวเปียกไวแห้งไวค่ะ <laughs> แล้วก็มีถุงมือกันแดด ซีรีรวมทั้งหมดคือ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท เดี๋ยวเราสองคนก็จะไป discuss กันนะคะว่าอะไรเป็นของใครบ้างใครต้องใช้หนี้ใครบ้างนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ซื้อของแบบรีวิวแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีอาจจะมีต่อไปจะมีต้องเราต้อง test ทุกอันลองใช้ก่อนก่อนที่เราจะไป เดินป่าจริงๆตั้งแคมป์จริงๆนะคะอาจจะเป็นแบบ Next อี พี นะคะ เอาไว้รีวิวเป็นรีวิวสินค้าเนาะว่าเออมันหนักไหม มันตั้งยากไหม มันเกะกะไหม เวลาเอาขึ้นเป้ขึ้นหลังอะไรอย่างเงี้ย หกโมงครึ่งแล้วค่ะ มาตั้งแต่ห้าโมงชั่วโมงครึ่งแล้วหิวมากๆเลย ยังไงก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย